สวัสดีครับ ผมก้องออโต้สปินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลายๆ คนเนี่ยให้ความสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้าข้าง ๆ ผมเลยนะครับ ตัว Tesla Model 3 นั่นเองนะครับ และสถานที่ที่ผมอยู่ในวันนี้ก็คือวสุธากรุ๊ปนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทรถนำเข้าอิสระนะครับ และหนึ่งในรถที่เขานำเข้ามานะครับ ก็คือ Tesla Model 3 นี้นะครับ และความน่าสนใจของ Tesla Model 3 ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราไล่ไปดูกันทีละอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ภายนอกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Performance นะครับ เป็นรุ่นสูงสุดของเขาเนี่ยทำให้ล้อด้านข้างของเขานะครับ จะเห็นชัดเลยนะครับ เป็นล้อขนาดถึง 20 นิ้วเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถไฟฟ้านะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยเรียกว่าช่องระบายอากาศหรือรับลมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นหน้าเรียบๆมาเลยนะครับ และฝากระโปรงตำแหน่งตรงนี้ไม่มีเครื่องนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บของนั่นเอง ไฟหน้าของเขานะครับ เป็นระบบ LED นะครับ และโดยรวมของตัวรถเนี่ยจะมีการออกแบบที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับ เรียกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ อยู่มากมายเลย เราไล่มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับตำแหน่งตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แต่ถ้ามองไปดีๆ ก็คือเราจะเห็นกล้องนะครับ กล้องเนี่ยมีรอบรถเลยนะครับมีตั้งแต่ตำแหน่งตรงนี้มีด้านข้าง เรียกว่ากล้องตัวนี้จะทำการจับภาพต่างๆนะครับของตัวรถรอบๆคันทั้งหมดเลยครับเหมือนกล้อง 360 องศานั่นเองนะครับเราพร้อมเซ็นเซอร์ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกล้องด้านหน้าอีก 3 ตัวนะครับ เป็นตัวประมวลผลในการทำงานและจุดเด่นของ Tesla เนี่ยก็คือระบบ Autopilot นะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่าเรียกว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ ระบบเปิดประตูของเขาเนี่ยใช้การ์ดง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้ปิดล็อก อันนี้เปิด และการออกแบบของเขาเนี่ยเพื่อให้ระบบ Aerodynamic ดีที่สุดนะครับ ก็คือนี่มือจับของเขาก็จะเป็นเรียบไปกับตัวรถนะครับ เป็นการออกแบบที่เรียกว่าเป็นมินิมอลที่แบบดูเรียบง่ายไปทั้งคันเลยนะครับ และด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างครับอ่ะเราไปดูกันครับ แล้วเรามาถึงด้านท้ายรถกันนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่านะครับท่อไอเสียของเขาเนี่ยไม่มีความจำเป็นต่อไปนะครับ เพราะว่ามันเดินเครื่องด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วคันนี้นะครับก็สังเกตได้ว่าจะมีคำว่า Dual Motor นะครับ Dual Motor ของเขาเนี่ยก็เป็นการแบ่งแยกสำหรับแต่ละรุ่นของตัว Tesla ตัวนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่ตัว Standard ซึ่ง Standard เนี่ยก็จะไม่เป็นมอเตอร์ตัวเดียว ไม่มีโลโก้ตัวนี้ ตัวที่มีโลโก้ตัวนี้ก็จะมีด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว Long Range และตัว Performance นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบ่งแยกของแต่ละตัวนะครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ LED เต็มระบบนะครับ ถ้าสังเกตดีนะครับ การออกแบบของเขาอีกอย่างนะครับ ที่ค่อนข้างดีทีเดียวก็คือ ระบบการชาร์จไฟของเขานะครับ ที่จะถูกซ่อนไว้ตำแหน่งที่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าคือเก็บงานได้ค่อนข้างละเอียดดีทีเดียวเลยนะครับ เรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหน เปิดออกมาแล้วนะครับช่องค่อนข้างใหญ่และกว้างมากนะครับลึกเข้าไปถึงเบาะด้านหลังเลยนะครับห้องด้านท้ายก็เป็นหลุมเก็บสัมภาระได้อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวรถที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับคือเครื่องยนต์ก็จะไม่มีทำให้พื้นที่ในการเก็บของเนี่ยมากขึ้น ปกติรถโดยทั่วไปเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นที่เก็บของแทนพร้อมกับด้านหลังที่มีพื้นที่มากขึ้นนะครับนี่เป็นอีกจุดเด่นของรถไฟฟ้าครับและด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับเรามาถึงด้านในกันนะครับตำแหน่งการนั่งของเบาะหลังก่อนเลยนะครับคือชัดเจนเลยถ้าผมเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าขาเนี่ยมันค่อนข้างชันมากเลยนะครับและตำแหน่งของตัวเบาะเนี่ยก็ตั้งค่อนข้างตรงทีเดียวทำให้รู้สึกว่าถ้านั่งไปไกลๆเนี่ยอาจจะทำให้เมื่อยได้นะครับแต่ก็มีข้อดีของเขานะครับก็คือตัวแผ่นด้านล่างเนี่ยซุ้มล้อเนี่ยก็จะไม่มีเพราะว่าเป็นระบบขับเคลื่อนเนี่ยมอเตอร์เขาจะอยู่ที่ตัวล้อนะครับแต่ผมสังเกตได้ว่าความชันของพื้นเนี่ยที่มากขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดจากตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านใต้ท้องนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีของเขาก็คือมันทำให้ balance รถเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับความน่าสนใจของเขาก็คือตัวกระจกนะครับกระจกของหลังคาเนี่ยเรียกว่ายาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลยนะครับเป็นกระจก2ชิ้นนะครับแล้วมีคานตรงกลางเนี่ยครับเป็นตัวคานรับแรงครับของตัวรถและการออกแบบของเขานะครับดูเรียบง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ยตำแหน่งไฟก็กดที่ตัวไฟได้เลยหรือว่าถ้าเราจะแขวนราวจับอะไรเงี้ยแต่ตัวตำแหน่งตรงนี้เขาจะเป็นปุ่มกดนะครับเรียกว่าเรียบไปกับตัวรถเลยครับอันนี้เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างฉลาดของตัว Tesla เลยนะครับแล้วการขับขี่หรือตำแหน่งการนั่งด้านหน้าเนี่ยเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับเรามาถึงด้านในตำแหน่งคนขับกันแล้วนะครับอาจจะสังเกตได้ว่านะครับสิ่งต่างๆของเขาเนี่ยเรียกว่าปุ่มหรือว่าหน้าจอของเขาเนี่ยแม้กระทั่งช่องแอร์เนี่ยหายไปทั้งหมดเลยนะครับช่องแอร์เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ตรงตำแหน่งด้านหน้านะครับทั้งซ้ายและขวานะครับช่องเก็บของของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาตัดปุ่มต่างๆออกไปแม้กระทั่งเกียร์เนี่ยไม่มีตรงตำแหน่งตรงกลางเช่นเดียวกันนะครับเกียร์จะอยู่ที่ตำแหน่งด้านขวาของพวงมาลัยนะครับแล้วมีช่องเก็บของเนี่ยเปิดให้ดูนี่ก็จะมีตั้งแต่นี่ช่องวางโทรศัพท์ช่องเก็บของอันนี้ค่อนข้างลึกนะครับตำแหน่งตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของเช่นเดียวกันนะครับแล้วมีที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะครับและด้านข้างๆก็วางได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นลายไม้ตรงคอนโซลหน้านะครับสลับกับดำนะครับตัดด้วยขีดสีเงินนะครับเรียบๆแต่ดูหรูมากๆเลยนะครับพร้อมกับกระจกเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่แทนหลังคาเนี่ยครับทำให้รู้สึกว่ามีความโปร่งและดูแบบโล่งและสบายตามากๆเลยนะครับและไฮไลท์ของตัว Tesla นะครับก็คือตัวหน้าจอตัวนี้เลยนะครับซึ่งมีหน้าจอที่ใหญ่ถึง15 นิ้วด้วยกันนะครับและมีความคมชัดมากๆทีเดียวนะครับและการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับและปุ่มที่อาจจะต้องเรียกว่าใช้งานมากที่สุดก็คือปุ่มแอร์นั่นเองตำแหน่งแอร์ของเขาเนี่ยปุ่มปรับต่างๆเนี่ยอยู่ด้านล่างทำให้เรียกใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าลำบากไปกว่าการใช้งานแอร์ปกตินะครับผมจะลองปรับให้ดู แอร์เนี่ยถ้าสังเกตดีๆ ก็จะไม่มีช่องลมนะครับ ลมเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้ามองจากตำแหน่งนี้เราสามารถลากว่าลมแอร์เนี่ยจะไปซ้ายหรือไปขวา ตำแหน่งด้านบนให้เป่าหน้าเราหรือว่าตำแหน่งด้านล่างนะครับ สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ เป่าที่เท้าหรือเป่าที่ด้านบนนะครับเป่าได้หมดเลยเฮ้ยและไฮไลท์อีกอย่างนะครับที่น่าสนใจคือนี่ครับเป็นปุ่ม dog dog ก็คือหมายความว่าถ้าเรามีสุนัขตัวเล็กๆนะครับ เราสามารถกดแอร์ให้เขาได้นะครับทำให้ออกไปไหนก็ได้อันนี้เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของตัว Tesla นะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยที่จะโชว์มาด้านข้างเลยก็คือตำแหน่งว่าเกียร์นี่อยู่ที่ตำแหน่งไหน รถเนี่ยสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ พร้อมกับปุ่มเปิดปิดต่างๆนะครับ ฝากระโปรงหน้ากระโปรงหลัง หรือว่าจะชาร์จไฟเนี่ยก็สามารถปรับที่ตำแหน่งตรงหน้าจอนี้ได้เช่นกันนะครับ ตัวรถเนี่ยคือปุ่มต่างๆ ในการปรับกระจกของตัวรถก็ไม่มีนะครับ ก็จะมาปรับที่ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถปรับกระจกซ้ายหรือกระจกด้านขวา ปรับที่เมาส์ scroll ตรงด้านนี้นะครับ คล้ายๆตัวเมาส์นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยปรับที่ด้านตรงตำแหน่งพวงมาลัยได้เช่นเดียวกัน พวงมาลัยสามารถปรับเข้าออกนะครับ แล้วก็ขึ้นลงได้ตัวเมาส์ง่าย ๆเลยนะครับ คือดูเหมือนจะใช้งานยากนะครับ แต่จริงๆ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ไฟต่างๆ ที่เขาจะแยกประเภทเลยนะครับ ว่าตอนนี้เป็นปรับกระจกปรับพวงมาลัยพอมาถึงไฟก็คือจะไฟภายในห้องโดยสารทั้งหมดนะครับ พร้อมกับไฟหน้านะครับ ว่าตั้งเป็นแบบไหน คือปกติเราอาจจะต้องหมุนไฟนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้เป็นกดเป็น auto เลยแต่นี่ด้านใน ambient light ว่าจะให้มีหรือไม่แล้วตำแหน่งตัวนี้ก็คือตัวล็อกรถต่างๆนะครับ ที่มันตรงนี้ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมีกุญแจแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้พร้อมกับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของตัวรถได้ด้วยเช่นกันนะครับ เปิดปิดรถหรือว่าแม้กระทั่งเปิดแอร์ในรถหรือปิดแอร์ได้เช่นเดียวกันครับ นี่หน้าจอก็ปรับความสว่างได้นะครับ ว่าจะเป็นขนาดไหนหรือตั้ง auto ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ของเขามีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับ มีตั้งแต่ Sport Standard Comfort นะครับ แล้วก็มี Low Standard เกี่ยวกับการเบรก ถ้ารถไฟฟ้าในกลุ่มรถไฟฟ้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีการเรียกใช้พลังงานกลับคืนมานะครับ ก็อาจจะมีการหน่วงเวลาเราถอนคันเร่งทุกครั้งนะครับ คล้ายๆเหมือนการเบรกนะครับ ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ ว่าจะให้เหมือนแบบดึงพลังงานมากหรือน้อยนะครับหรือสปอร์ตสามารถปรับได้ที่หน้าจอ แล้วที่เป็นไฮไลท์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ Autopilot นะครับ เรียกว่า Autopilot ของเขาเนี่ย คือถ้าเมืองไทยเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ 100%นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยตัวรถเนี่ยเราต้องควบคุมด้วยตัวของผู้ขับขี่อยู่ดีนะครับ เพราะด้วยถนนสภาพถนนเมืองไทย หรือว่ารถที่อาจจะมีการตัดหน้าอย่างกระทันหันอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก็จะมีการทดลองขับนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับระบบต่างๆของตัว Autopilot หรือเป็น Cruise Control เนี่ยครับว่าใช้งานยากง่ายแค่ไหนนะครับ มี Navi ก็มีระบบ Safety นะครับ Service ก็ดูว่าต้องเข้า service เมื่อไหร่ แล้วก็ซอฟต์แวร์ เพราะว่าตัวรถเทสลาเนี่ยครับ ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้า ผมมองว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งเลยนะครับ สามารถอัปเดตเหมือนมือถือครับ อัปเดตต่างๆ ว่ามีสิ่งต่างๆเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา อ๋อ แล้วมันเป็นไฮไลท์และลูกเล่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พ่วงกับตัวระบบซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือเนี่ยครับ มันสามารถเล่นเป็นของเล่นที่ผมก็เป็นสิ่งที่เล่นๆ คงเป็นแก้เบื่อในเวลารถติดนะครับ เป็นเสียงต่างๆมีเสียงตดเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ พร้อมกับเกมด้วยนะครับ เกมก็มีให้เล่น ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เรียกว่าอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของรถ Tesla นะครับ ซึ่งรถยี่ห้ออื่นๆไม่มีแน่นอนนะครับ ตัวนี้เราสามารถเล่นเว็บได้เข้าเว็บได้ แล้วสามารถบอกสถานะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยเรามีระยะทางที่วิ่งหรือเหลือให้วิ่งได้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะบอกแล้วเราบอกระบบระหว่างทริปในการขับขี่นะครับ ก็จะบอกเป็นค่าต่างๆเลยนะครับ บอกอย่างละเอียดว่าวิ่งได้เท่าไหร่ใช้พลังงานไปเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับสามารถดูกล้องได้รอบคัน เราสามารถปรับได้ กล้องค่อนข้างชัดมากเลยนะครับครับแล้วตัวโมเดล 3 ของตัว Tesla ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 โมเดลนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัว Standard นะครับ แล้วก็ Long Range แล้วก็ตัว Performance นะครับ ตัว Performance ตัวเนี้ยที่ผมนั่งอยู่กับคันนี้สิ่งต่างๆของตัวรถเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ Performance เนี่ยเป็นตัวสูงสุดก็คือมีแรงม้าสูงที่สุดนะครับ พร้อมกับอัตราเร่งที่ดีที่สุดทำให้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 4,190,000 บาทนะครับ และตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยตัว Standard อยู่ที่ 2,990,000 บาทนะครับ เรียกว่าแล้วแต่การใช้งานหรือความต้องการของแต่ละคนเนี่ยว่าจะใช้รถในแบบไหนลักษณะแบบไหนต่างๆกันนะครับ แล้วการขับขี่เป็นไงเดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ ครับเราก็มาถึงการทดลองการขับขี่กันแล้วนะครับสำหรับตัวรถที่เราใช้ทดสอบกันในครั้งนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวโมเดล 3 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโมเดล S นะครับ ความแตกต่างของเขาก็คือตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างแพงกว่า แล้วก็ เรียกว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ แต่ด้วยกำลังของมอเตอร์หรือการขับขี่เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับเรามาทดสอบการขับขี่กันเลยก่อนเลยครับ สิ่งที่ผมสัมผัสกับตัวรถได้อย่างแรกเลยนะครับ คือแน่นอนครับเรื่องความเงียบเนี่ยโอเครถไฟฟ้าเนี่ยจะมีความเงียบกว่ารถทั่วไปแน่นอน เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องยนต์แล้ว แต่อัตราเร่งเนี่ยของเขาเนี่ยเรียกว่าการตอบสนองต่อการวิ่งของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เรียกว่าก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสได้ทดลองตัว Taycan นะครับ Porsche Taycan เนี่ย ซึ่งถ้าเทียบกับตัวนี้ก็เรียกว่าเกือบจะใกล้เคียงนะครับเพราะว่ามีอัตราเร่งที่ค่อนข้างเนี่ยกดทุกครั้งนะครับ ทำงาน ค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่าตอบสนองทุกช่วงการขับขี่เลย แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Taycan เนี่ยโอเค ตัวนั้นน่ะเขาจะเป็น performance ที่ค่อนข้างสูงกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะออกแบบมาเป็นรถใช้งานปกติมากกว่านะครับทำให้ตัวนี้ ผมรู้สึกได้ว่าเนี่ย การควบคุมหรือการขับขี่ต่างๆของเขานะครับ ตัวรถเนี่ยมีความเสถียรเพราะด้วยแบตเตอรี่ของเขาที่อยู่ต่ำกว่าพื้นนะครับทำให้เนี่ยเหมือนจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วฟีเจอร์หรือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Tesla นะครับ ก็คือหน้าจอของเขานะครับค่อนข้างชัดมากนะครับ คือการสร้างภาพนะครับคล้ายๆภาพ3มิติเลย ถ้าสังเกตได้ว่าเนี่ยเหมือนมีรถอยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยเรามองเห็นภาพด้านหน้าเป็นยังไงเนี่ยหน้าจอเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยครับ คือตัว กล้องของเขาเนี่ยรอบคันเนี่ยสร้างภาพ3มิติ ในตัวรถด้วยเช่นกันนะครับทำให้เนี่ย ถ้าเราใช้ Cruise Control นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ารถเนี่ยจะตามแบบเป็น Adaptive นะครับที่สามารถตามรถคันหน้าได้อย่างง่ายๆเลยนะครับแล้วมองเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับมันเป็นอีกจุดเด่นที่ว่าถ้าเราขับรถในเวลากลางคืนแล้วเหมือนเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับตัวเนี้ยผมมองว่าถ้ามันมองจากตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเห็นได้ด้วยนะครับว่ามีรถอยู่ด้านหน้าหรือมีวัตถุแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์นะครับตัวนี้ก็จับหรือมองเห็นภาพรถด้านหน้าได้เช่นกันครับและส่วนในเรื่องการขับขี่เนี่ย ผมสังเกตได้ว่าตัวรถที่ค่อนข้างจะใหญ่แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างนิ่มมากเลยนะครับเรียกว่าให้การควบคุมที่ค่อนข้างดีนะครับด้วยแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยที่อยู่ใต้พื้นรถนะครับทำให้จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับทำให้การขับขี่หรือ พวงมาลัยของเขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้ว Cruise Control ของเขาเนี่ยใช้ค่อนข้างง่ายนะครับตำแหน่งการปรับของ Cruise Control นะครับก็สามารถปรับที่ก้านด้านล่างนะครับเล็กๆอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยก็ล็อกความเร็วแล้วเราก็ไม่ต้องแตะคันเร่งแล้วครับแล้วพร้อมกับตั้งระยะ กับรถคันหน้าด้วยนะครับว่าระยะห่างที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้รถเนี่ยขับขี่ได้ตามรถคันหน้าโดยรักษาระยะห่างถ้ามีรถเข้ามาในเลนของเราเนี่ยก็สามารถเขาจะเบรกให้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ที่ผมชอบและประทับใจจริงๆก็คือตัวกล้องเนี่ยที่สร้างเหมือนตัว รถจำลองในหน้าจอของผู้ขับขี่นะครับทำให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเรียกว่าทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ